เติ๊ดหมักจะทำการรีวิวกับดักจับแมลงสาบพี่ได้ให้น้องๆทีมงานเนี่ยไปลองใช้มาดูแล้วมันก็หลุดออกมาหรอกโอ้โหนี่ไงตัวเบลอเลยเฮ้ยโอ้โหแม่งใจแม่งได้เหมือนกันเว้ย
เลยอ่ะ ขอส่องก่อน อุ้ยมันจะมี
คุณกำลังมีปัญหาแมลงสาบอยู่ในบ้านใช่หรือไม่วันนี้คุณโชคดีแล้วนะครับเพราะว่าเติ๊ดหมักจะทำการรีวิวกับดักจับแมลงสาบที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างความจริงมีเยอะกว่านี้เยอะ
มีเยอะเยอะอีกเยอะมากครับ
แต่ว่าเอามาประมาณนี้พี่ว่าอันที่อยู่บนโต๊ะเราตอนนี้มันเป็นอันที่
เราก็เห็นกันแบบว่า
เห็นทั่วไปแล้วก็ใช้ทั่วไปเอาว่ากูเคยใช้มาหมดแล้วผมมีปัญหาแมลงสาบเพราะผมกลัว
ใช่ครับ ระยะร้อยหลาผมไม่ได้เลย
เพราะว่าเราเราเหมือนกันเราอยู่กับแฟนของเราอยู่ภรรยาของเราแฟนกลัวแมลงสาบไหม
ก็กลัวทั้งคู่ครับ
กลัวทั้งคู่แล้วใครจับ
แฟนครับ ผมก็ผมก็เดินเปิดประตูในห้องน้ำเฮ้ยปุ๊บแล้วผมก็เรียกจับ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 
แล้วเขาก็มาจับให้เขาก็กลัว
เขาก็กลัว ก็แบบ
อ๋อเหมือนกูเลยบ้านผมก็เหมือนกันตัวผมเองกับตัวแฟนน่ะกลัวแมงสาบทั้งคู่เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมด้วยเคล็ดลับการจับแมงสาบที่ปัจจุบันใช้
ใช้แฟน
ไม่ใช่นั่นมึงไม่นั่นมึงกูใช้ตัวกู
อ๋อ
นี่ฮะเอาทิชชู่อะทุกคนครับลองไปทำดูนะครับผมรู้คุณไม่อยากเข้าใกล้แมลงสาบทิชชู่นะครับมาเป็นก้อน
ยำน้ำ
ลงน้ำลงน้ำ
อ่า
ให้แบบกลายเป็น water ball
แล้วพอเจอแมงสาบเข้ามาปุ๊บ
ปาใส่เลย
แปะ
ปาใส่เลย
พี่แม่นขนาดนั้นเลย
โดน พกไปสองก้อนใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยโดน
อ๋อใหญ่หน่อย
ปุ้ง
ผมไม่ใช้แล้วหนึ่ง
เสร็จแล้วก็ไปจับได้
แล้วจะจับไงอ่ะ
ก็นี่ไงก็เอาคุมตัวแมงสาบ
ก็ยังต้องหยิบทิชชู่ที่นั่นนะนะ
แล้วก็บีบมัน
บีบทำไมอ่ะวิธีคิดนอกที่
ทิ้งข้างนอกทำไมทิ้งข้างนอกมันเข้ามาดิจริงๆใช้วิธีกูเชื่อกูอ่ะเข้าเรื่องดีกว่าก่อนจะไปรีวิวนะครับทีมงานก็ได้มีการ research ถูกต้อง
พูดถึงพันชนิด ครับ
แมงสาบที่เราเห็นโดยทั่วไปในเมืองไทยในบ้านเราเนี่ย
ที่เราเจอเจอ
ใช่มันจะมีอยู่สองประเภทนะครับนั่นคือแมลงสาบเยอรมันกับแมลงสาบอเมริกันเราเรียกเป็นปีเตอร์ไหม
เยอรมัน ปีเตอร์ก็ได้
พอเผื่อคนกลัวเวลาคนเขากลัวแมงสาบเขาแค่ได้ยินคำว่าแมงสาบเขาก็ขนลุกหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่
ปีเตอร์จากเยอรมันเนี่ยจะเป็นปีเตอร์ที่ค่อนข้างเล็ก
ตัวเล็กๆใช่ไหมคำประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ตัวเล็กๆตัวเล็กผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นใช่ตัวเล็กๆกลัวน้อยกว่าอีกพันหนึ่ง
อันนี้กลัวไหมครับ อันนี้ผมได้เลยผมสบายมากตัวเล็กเนี้ย
จับเลยจับมือมือเลย
ไม่จับฟาดแป๊ะเนี่ย
ทุกอย่างมันเกี่ยวกับไซส์
เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยแล้วไง
แอลกอฮอล์ ยกถังยกปี๊บ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่ตัวนิดเดียว
ปีเตอร์อีกพันหนึ่งคืออเมริกันก็คือ
ตัวดำๆน้ำตาลใหญ่ๆหน่อย
ตัวใหญ่ๆดำๆอ่ะอันนี้แหละเป็นตัวที่แบบทุกคนกลัวกัน
เขาเดินทางมาติดมากับเรือพวกแบบขนส่งอ่ะแล้วคือมันติดข้ามมาแล้วมันก็มาแพร่พันธุ์ในไทย
ใครบอกมึง
ผมผมเคยอ่านข้อมูลมา
อ๋ออันนี้พูดจริงเหรอ
ผมเคยแบบ
อันนี้พูดจริงเหรอ
ผมเคยแบบกูว่าขึ้นสมอง
ก็เลยไปทำ research
มึงมาไงวะมึงเกิดขึ้นมาไงวะนะครับนอกจากพันธุ์ที่เราเจอในบ้านเราจะมีพันธุ์ตัวใหญ่ๆอีก
มีอีก มีอีกแต่ว่าเราพูดหลักๆของตัวนี้ดีกว่ามันคือตัวที่เราเห็นเป็นประจำโอเคเดี๋ยวเราเริ่มมารีวิวอย่างแรกเลยดีกว่าซึ่งเป็นเหยื่อล่อแมลงสาบสำเร็จรูป
ครับ เราเจอบ่อย ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็คือตัวนี้นี่เอง วิธีของเขาก็คือเหยื่อล่อมีกลิ่นดึงดูดแมลงสาบนะครับแล้วแมลงสาบจะเข้าไปในรูนะครับแล้วก็เขาทำพื้นที่ลาดเอียงไว้ให้แมลงสาบเข้าไปได้ง่าย
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่โดนหมด
อ๋อทั้งตัวเล็กตัวใหญ่โดนหมดนะครับทั้งสายพันธุ์เยอรมันและสายพันธุ์อเมริกันนะครับออกฤทธิ์ต่อแมลงสาบที่ดื้อต่อสารเพอร์มีตรินด้วยซึ่งคืออะไรไม่รู้แต่ว่าของทุกอย่างแต่ละอันเนี้ยพี่ได้ให้น้องๆทีมงานเนี่ยไปลองใช้มาดูแล้วแล้วลองดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาดูนะครับคนแรกนะครับน้องนัทจากบางละมาดเป็นรีวิวตัวนี้ตัว
อ่า ครับ ไม่รู้ครับ อ้าว ครับ
Combat นะครับว่าได้ผลอย่างไรบ้าง
Space Bar
Space Bar
ใช่ครับ
กูใช้เป็นไอ้มาก
สวัสดีครับ
พี่กด Enter ตรงนี้
นัดบางละมาดนะครับวันนี้ สวัสดีครับผมนัดบางละมาดนะครับวันนี้ก็ได้รับภารกิจมาเดี๋ยวเราจะลองมาใช้กับดักแมงสาบ ตัวนี้กันอ่าเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับแมงสาบบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีเยอะนะครับเพราะว่าส่วนมากจะตุ๊กแกกับงูจะกินมาหมดแล้วแกะมาครับเป็นลักษณะนี้
ถ้าส่งนี้กูเจอปีเตอร์ดีกว่า
<laughs> ขอขอเจอปีเตอร์ดีกว่าปลอดภัยกว่า
ทีนี้เราก็แบ่งเป็นหกอัน นี่ง่ายมากวิธีการใช้แล้วก็ปึ้งหนึ่งอันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปติดที่ห้องครัวก่อนเลยเพราะห้องครัวแมงสาบน่าจะเยอะ เปลี่ยงเลยตรงนี้ ไป ห้องเก็บของต่อไป ตรงนี้ดีกว่า เยอะดี มาดูผลงานนะครับวันแรก วางไว้แล้วตอนนี้ ก็ยังไม่มี แมงสาบนะ สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะออกไปทำงานเดี๋ยวเราไปเช็คกันหน่อยดีกว่าว่ามี แมงสาบมาไหมครับนี่จุด เอาละ ยังไม่มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านผมแมงสาบน้อยนะครับเอาไว้ว่าไม่มีครับผม
ผมผมผม
ผมผมขอขอแบบ
พี่คิดว่ายังไง
ให้ feedback กับน้องนัทได้ไหมความจริงรุ่นนี้มันมีกาวอยู่ความจริงมันมันไม่จำเป็นต้องวางที่พื้นเสมอไปมันวางตามซอกก็ได้ซอกที่แบบไม่มีให้พื้นวางตามซอกดีกว่าตรงที่มันมืดอะแต่ว่าตะกี้นัทเห็นวางไว้ใต้
ค่อนข้างโล่งๆ
โต๊ะที่มันค่อนข้างโล่งปกติแมงสาบไม่ไม่ไม่เดินอย่างนั้นอะ
เขาค่อนข้าง introvert
เขาค่อนข้าง introvert
introvert ใช่ใช่ครับเขา
เพราะฉะนั้นในซอกเล็กๆอะมันควรจะไปอยู่ในนั้นมากกว่าผมเคยใช้แล้วส่วนตัวเจอเอ่อ
นอนแบบรอบๆ
ซากของพีเตอร์เหมือนกันแต่ว่าน้อย
อืมแต่ผมเดาว่าอันนี้มันไม่ได้ดักไว้ข้างในเดาว่าเขามากินเหยื่อแล้วเขาก็แบบไปไปข้างนอก
ไปบางทีอาจจะตายที่อื่น
ใช่ครับพี่
ก็ได้อ่ะมาดูคลิปต่อมานะครับซึ่งเป็นตัวนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้อชื่อว่า Horse
อ่า <laughs>
สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้พิชชานะคะ ได้รับภารกิจให้ทดลอง
อันนี้เป็นน้องพิชาที่ดูแล product ของเทพลีลา
ครับผม
และตอนนี้เขากำลังใช้เสียงสองอยู่
อ๋อนี่เสียงสอง
อันนี้เสียงสอง
น้องกระจัวห้องพิชาจะเป็นเหมือนตัวเล็กๆที่สีออกน้ำตาลไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นแบบ
อ๋อ เยอรมัน พันธุ์เยอรมันในบ้านของพิชา
เดี๋ยวพิชาจะแกะให้พี่ๆดูนะคะ อ๋อมันจะ <laughs> กลิ่นแรงอยู่นะคะ นี่
ใกล้หน้า
จังหวะกลิ่นแรงอยู่นะฮะ เป็นเสียงที่หนึ่งแล้วครับ กลิ่นแรงอยู่ฮะนี่คือเสียงจริงของเขา
อ๋อโอเคครับผม
ทั้งหมดสามชิ้นนะคะ เดี๋ยวพิชาจะลองวางทั้งหมดสามวันนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ที่แรกของเราในห้องน้ำพิชาจะวางไว้ตรงบริเวณอ่างล้างหน้า เพราะว่าน้องอ่ะชอบมาวิ่งตรงนี้บ่อยมาก เพราะว่าเหมือนใต้ใต้ซิงค์พิชาค่ะ มันจะมีเป็นเหมือนแบบ
โห
น่ากลัวไปปะเป็นแบบอย่างเงี้
อ่า ครับ ประมาณนี้อารมณ์อะไร
ย
ประมาณนี้แหละถ้าเราเป็นแบบปีเตอร์เราก็อยากอยู่แบบนี้
ประมาณนี้ใช่ครับ อยู่รู้สึกมีความสุขตรงเนี้ย
ประมาณนี้ มีความสุขแน่นอน
รู้สึกผมรู้สึกว่าอุ่นอุ่น
อบอุ่น
ตรงบริเวณสุดท้ายนะคะพิชาจะวางไว้ตรงนี้เลยก็คือใต้โต๊ะทำงาน
อ่ายอดเยี่ยมตรงนี้ยอดเยี่ยมนะ
เพราะว่า เหมือนน้องอ่ะน่าจะมีรังอยู่แถวๆนี้ เพราะว่าเห็นตรงบริเวณเนี้ยค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนะคะอัปเดตวันที่หนึ่งนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มตอนนี้เหมือนจะไม่มีน้องอัปเดตจุดที่สองวันแรกนะคะ เหมือนจะเห็นว่าน้องมานอนอยู่ตรงนี้แสดงว่าใช่แน่เลยตรงจุดนี้ก็ยังไม่มีนะคะ
เฮ้ย
จุดที่สามอัปเดตวันที่สองนะคะ ตรงจุดที่หนึ่งนะคะยังไม่มีอัปเดตจุดที่สองวันที่สองนะคะ นี่คือวันที่หนึ่งอันนี้คือวันที่สองมีจิ๋วๆออกมา
แต่มันตัวเล็กๆ
ไม่แล้วพอสมมติเป็นปีเตอร์จริงๆแล้วเขาอุตส่าห์ทิ้งไว้ให้ด้วยนะ
เขาเขาไม่ไม่ไม่เก็บไม่เคลียร์
เห็นแล้ววันที่หนึ่งปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
ไม่เคลียร์มีสองเหตุผลเก็บวิดีโอไว้ไว้ถ่ายให้ดู
ใช่สอง
กับอีกอีกเหตุผลหนึ่งคือ มึงเห็นพวกมึงไหม
อ๋อไว้ขู่
ไปขู่ไปขู่
ไว้ขู่
จุดที่สามวันที่สองนะคะ ก็ยังไม่มี แต่ที่สังเกตได้คือที่มีก็คือแบบมดหรือเปล่า
อ๋อมดเป็นมดแทน
มีมด ออกมาตามทางวันที่สามนะคะ วันสุดท้าย เหมือนตรงนี้ก็ยังไม่มี จุดที่สอง
นี่
อุ้ย
วันที่สามค่ะ
ไง
แสดงว่าใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ ตรงนี้ละ
เอาใกล้เลย
ต้นเหตุสุดๆ
หุย
จุดที่สามนะคะ ไม่มีอะไร ก็คือวางไว้สามจุด แต่ที่เห็นผลลัพธ์ชัดสุดอ่ะ ก็คือตรงบริเวณอ่างล้างหน้า ซึ่งมีน้องไลตูอยู่สามตัวนะคะ ตอนแรกคิดว่าอาจจะมีเยอะกว่านี้ เพราะว่าน้องค่อนข้างวิ่งเล่นกันบ่อยมากๆ แต่นี้ก็เลยเออหรือว่าน้องอาจจะย้ายไปอยู่ห้องอื่นแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ก็เห็นผลลัพธ์อยู่นะคะ
คือ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนพีเตอร์ก็เป็นเพื่อนรักของน้องนะ
ครับก็มีการพูดถึงการคุยกัน
ในในทางที่ดี
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่พูดถึงในทางที่ positive
ย้ายบ้านแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าแบบ <laughs> วางยามัน
วางยาแล้ว
วางยา
ผมเดาว่ามันมีทั้งแบบถ้าไม่เจออ่ะอาจจะโดนมดขนไปแล้ว
เขายังออกเดินทางไปได้อีกสมมติเออเขาอึดมากจริงอะ
อึดมากครับ ใช่ครับ
ถ้าเอาตรงๆเลยที่ผมใช้มาผมจะไม่ค่อยนิยมลักษณะนี้เท่าไหร่เพราะไม่ไม่แน่ใจว่า
เกิดผลแบบ
เออเกิดผลไหมก็ใช้การดูรูทีนได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือบ้านเลี้ยงหมา
อืม อ๋อเสี่ยง
ใช่แล้วพอพอเราถ้ามีสุนัขหรือแมวที่บ้านอ่ะผมรู้สึกว่าแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนักเพราะพอเราวางไว้ตามจุดอ่ะมันมีกลิ่นอ่ะเออมันก็เข้าไปแล้วแบบมันไม่ดีอ่ะมันไม่ควร
อืม ครับ อ่า ใช่ครับ ถ้าแมงสาบเขาไปกินแล้วเขาออกมาแล้วแบบสุนัขไปเล่นเป็นซากปุ๊บสุนัขไปเล่นอืม
เราก็เป็นซากอีกเป็นซากที่เป็นยาพิษเดี๋ยวไปเล่นอีกอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงสักเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แบบกาวนะครับดักแมงสาบหรือว่าที่น่าจะเรียกกันว่าบ้านแมลงสาบ
อืมใช่ครับ
อันเนี้ย อันนี้คือที่ผมมีติดบ้านไว้เท่าที่ผมใช้มันมัน work เคยใช้ไหม
ไม่เคยครับ
มัน work อันนี้เห็นตัวแมงสาบเหมือนกันเว้ยพอมันทำเป็นบ้านขึ้นมามันมีที่จับแล้วเราก็หยิบออกไปแล้วก็ทิ้งได้เลยอันนี้ดีมากคุณจะสังเกตเขาเขียนไว้ว่าดักจับจิ้งจกด้วยนะครับอันในกล่องนะครับมันจะมีอยู่สามหลังบ้านนะครับซื้อกล่องเดียวได้สามหลังหน้าตาน่ารักสดใส
ครับ so cute
เหมือนเหมือน art toy
อ๋อ
เหมือน art toy เหมือนบ้านที่แบบเอา art toy ไปวาง
สุ่มๆว่าข้างในจะได้อะไร
ถูกต้องครับแล้วด้านในนี่เปิดมาปั๊บเจอกาวนะครับในซองก็จะมี นี่เหยื่อที่มันอยู่ในซองปลัด เราแกะกาวแล้วเราก็แปะเหยื่อไว้ตรงกลางที่เขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ
และก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสติกเกอร์มาเห็นปะมันจะได้ feel เหมือนแบบ ซื้อ art toy มาแล้วแบบประกอบ
อ๋อ
มันจะแบบเพลินๆ
เป็นเหมือนบ้านบ้านตุ๊กตาอะไรอย่างนี้
เป็นบ้านเป็นบ้าน ด้านข้างนี้นะครับเขาจะมีที่รอยป่าเนี้ยที่เขาเอาไว้แปะพรมเช็ดเท้าแมงสาบนะครับก่อนเข้าบ้านเพื่อเอาฝุ่นออกทำให้เท้าของแมงสาบเนี่ย
ดูติดเลย
แน่น
ถือว่าดีไซน์มาแบบ
ดีไซน์อย่างยอดเยี่ยมเลยครับพรมเช็ดเท้า
ใช่ครับ อื
นี่
ม
เสร็จละสะดวก มองไกลๆได้ว่าติดเปล่านะติดเปล่านะโอ้ยมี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 อย่างงี้พอมีเสร็จเราก็แบบ
อุ้ยบานเลย
ไปเล
<laughs>
ยไปเลยสะดวกนะครับนี่อ่ะไปดูกัน
สวัสดีค่ะ เอ็มนะคะ
เป็นน้องเอมนะครับ graphic design ของเรานี่เอง
วันนี้เอ็มได้รับภารกิจให้มาทดลองใช้กับดักแมลงสาบ ซึ่งตัวที่เอ็มได้อะคือบ้านแมลงสาบ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่า แล้วเราก็ไปวางได้เลยเดี๋ยวเอ็มจะไปวางไว้ในครัวนะคะ จุดที่เอ็มจะเอาไว้ก็คือตรงนี้เลย ใต้เตา เพราะว่าเคยเห็นน้องมาอยู่ในนี้
โอ้โหเยี่ยมเลย
โอเค
เยี่ยมเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะ
ตรงเนี้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายซะด้วย
ติดตามผลวันที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าจะ
โอ้ยมี
มี
อุ้ย
ล้วงงี้เลยเหรอ
โผล่มาหรือเปล่า
โอ้ดูงี้เลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหแม่งใจแม่งได้เหมือนกันเว้ย
ทีนี้ขอส่องกัน อุ้ยมันจะมีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเปิดให้ดูด้วยโอ้โห
โอ้โหนักเลงจัด
นักเลงนักเลงโอ้โห
เออติดสองตัว
เฮ้ยนี่มันพันอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ
นี่จ้ะ
มัน
มันไม่ใช่แมงสาบ
ติดตาม
มัน
นี่
มันมันจะเอามันเป็นอเมริกันครับพี่ไอไอตัวเนี้ยนะ
โอ้โหเอแม่งคนจริงนี่ว่ะเปิดบ้านขึ้นมาเลย
ติดตามผลวันที่สองนะคะ
เฮ้ย
เมื่อวานเราเจอไปสองตัวใช่ไหมวันนี้เราจะมาเปิดดูว่ามีมาเพิ่มไหม
มาอีกแล้วโอ้โห
โอ้
แม่งมาตีตัวเลยมากมาก
โห มาเต็มครับผม
ห้าตัวเลยแม่งทุกสายพันธุ์ที่มีในประเทศนี้
เอ้ยมายินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ไม่ใช่
โอเค
ปล่อยไว้อีก
เดี๋ยวเราวางไว้ต่ออีกหนึ่งวันนะคะแล้วก็
เจอกันยาวๆบ้านนี้
เอ็มแกะมาเพิ่มอีกสองอัน
เฮ้ยโอ้โห
ก็คือจะลองเอาไปวางในจุดอื่นเพิ่มนะในครัว
ก็คือ เอมเขาเล่นทั้งกล่องเลยนะครับทีเดียวซัดไปทั้งกล่องปกติผมใช้ทีละอันนะ
ครับ อ่า
อันนี้เขาแบบเล่นสามเลยนะ
เอาชัวร์ไงพี่ก็ล้อมดักล้อมไป
เอาชัวร์เอาชัวร์อุ้ยระวางแบบเขามีประสบการณ์ด้านแมงสาบพอสมควร
ปูพรมปูพรม พอรู้
วิธีการวางเนี่ย
รูทีนเขา
เออวิธีการวางนี่แน่นอนจับแมงสาบต้องแบบนี้เฮ้ยนั้นไปวางแบบ
ใช่ครับผม ถ้าไม่วางตัวนั้นอะไปวางกลางสนามแล้วดูทรงแล้ว
ใช่ใช่ แม่
ติดตามผลวันที่สามนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูผลกัน
กูบอกแล้วฟิลอาร์ตทอยเฮีย
อืม
เอาหายไปไหนแล้ววะ
แต่ว่าลุ้นตัว secret อีก
อันนี้คืออันแรกเลยที่เราวางไปนะอันนี้ครบสามวันแล้วนี่ มากันทั้งครอบ
โอ้ โห
โอ้โหมีตัวใหญ่ตัวนึง
เฮ้ยมา
เออทุกคน
เฮียขนลุกเลยตัดแม่งเยอะเฮีย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกสองอันที่เราวางเพิ่ม แกะยาก
อุ้ยไม่มีไม่มี
โอ้ยไม่มี
ขาวสะอาดไม่มีอะไรเลยไม่รู้ว่ามันไม่เดินเข้าไปหรือว่าเพราะอะไรแล้วก็อีกอันนึงบอกเลยว่าทุกคนเตรียมตัวนะ
ไม่มี
นี่คือข้างตู้เย็นที่เราเพิ่งเพิ่งวางไว้เมื่อวานนี่คือข้างตู้เย็นที่เราเพิ่งเพิ่งวางไว้เมื่อวาน
เจ็ดเค ไอ้ปัก ไอ้หมากกูเห็นแล้วสัตว์
โอ้ยโอ้ย
ว่าหนวดมันก็โผล่มาแล้วเธอ
นี่ขนาดหน้าต่างไม่ได้เปิดแล้วเนี่ย
โอ้ยเคยขี้นวด
โอ้โหโอ้โหเธอมันดิ้นอะฝั่งเนี้ย
เออ
นี่จ้ามากันทั้งครอบครัวเหมือน
โหเจ๊แค่ โหเจ๊แค่ สยองมากสยองมากมากสยองมากมากมากสยองมาก
แล้วมาเยอะด้วยเออกาวมันก็เหนียวอยู่นะเพราะว่าไอตัวใหญ่แรงมันเยอะมันก็ยังติดนะมันก็ไม่รอด
นี่ติดหมดเลยนะพ่อลูกแม่อะไรติดหมดเลยทั้งครอบครัวเลยเนี่ยหลานม่า
พ่อไปไหน พ่อไปไหนหลานมา
โอเคถ้าถามว่ามันได้ผลไหมมันก็ได้ผลนะ
ถ้าตอบว่าไม่ได้ผลเนี่ยแปลกถ้าตอบว่า สำหรับหนูมันยังไม่ได้ผลนะ
ถ้าใครเห็นแล้วสนใจอยากจะไปใช้ก็ไปซื้อใช้กันได้นะคะ
เป็นไงไอ้เชี่ยรู้เรื่องอยากเอาไปวางบ้านไอ้นั้นนะ
นัดไปวางกลาง
วางไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ให้มันแม่งก็ไปวาง
กลางสนามบ้าน
เออกลางสนามบ้านอีกอ่ะบ้าหรือเปล่า
วางกลางบ้านเลยมั้ง
แน่นอนว่ามันมันเอามาใช้ซ้ำไม่ได้แล้วถูกว่ามันสมมติเต็มเปี่ยมนี้แล้วอ่ะก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็
เผา
เผาเลยเหรอไม่เผาก็
ก็บอกว่าผมทนไม่ไหว
บี้
โอ้โหต่างจากเผาด้วยอย่างน้อยมันฉับเดียว
เลี่ยงความทรมานใช่
อื ม
กล่องดักแมลงสาบมันคือการขังแมลงสาบเอาไว้ในนี้นี่ไงเปิดแล้ว อ่ะ
โอ้ยใจวิ่ง
นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ก็คือเราวางเหยื่อล่อไว้ด้านในแล้วก็ให้มันเข้ามา
ครับ
เมื่อมันเข้ามามันจะไม่สามารถออกไปได้อีกมันก็จะแบบ
เต็มเลยอะอะไรนะเต็มเลยอะปาร์ตี้กันอะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องจะปาร์ตี้เหนื่อยนี้เราก็แค่เลือกอาหารที่
เหมาะสมกับเขา
เหมาะสมกับพีเตอร์โอเค มาดูกันดีกว่า
ค่ะเจลครีเอทีฟจากเทพลีลานะคะ
อันนี้ของน้องเจลนะครับครีเอทีฟของพวกเรานี่เอง
โดยกับดักแมลงสาบที่เจลได้นะคะ ก็จะเป็นกับดักแบบนี้ค่ะ เดี๋ยว unbox ให้ดูนะคะ มีทั้งหมดแบบสี่ช่อง ถ้าดันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป็นทางเข้าให้แมลงสาบเข้าไปได้ เทเหยื่อไป เขาจะมีเหยื่อมาให้ค่ะ เป็นซองอยู่แล้วในกล่องที่แบบซื้อมา
อ๋อเหยื่อล่อมาด้วยมากับสิ่งนี้เลยใช่ป่ะเวลาซื้อมามาพร้อมเหยื่อล่อโอ้ว้าว
ว่ามันใช้เหยื่อก็ได้หรือว่าจะใช้แบบอาหารที่เรามีในบ้านก็ไปล่อได้เหมือนกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเอากับดักแมลงสาบที่ใส่เหยื่อแล้วมาวางในห้องน้ำดูค่ะ
เฮ้ยตกใจ
เพราะว่า
นึกว่ามีแล้ว
เป็นจุดที่เคยเห็นแมลงสาบนะคะขึ้นมา
ตอนนี้ก็เป็นช่วงดึกๆของวันแรกก็เลยมาเช็คว่าเอ้ยมีแมลงสาบมาติดหรือยังผลปรากฏว่ายังไม่มีนะคะทุกคน
เฮ้ยนั่นไงใช่ปะ ยังไม่มากมึงนี่
ค่ะวันนี้เป็นวันที่สองนะคะที่วางกับดักแมลงสาบไว้ในห้องน้ำนะคะ จะเห็นว่าไม่มีแมลงสาบมาติดเลยสักตัวนะคะ ไม่รู้ว่าแมลงสาบจะมาติดกี่โมงนะคะ แต่ว่ายังไงก็จะรอดูวันพรุ่งนี้อีกทีนึง ค่ะนี่ตอนนี้เราย้ายที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาวางในครัวกันวันนี้บ้างว่าเป็นยังไงนะคะ โดยตอนนี้วางอยู่บนโต๊ะเนอะเพราะว่าแมลงสาบบางทีมันก็ไต่ขึ้นมาตามโต๊ะที่อยู่ใกล้ๆกระทะอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่บ้านมีหมาด้วย ก็เลยเหมือนแบบถ้าวางที่ต่ำน่าจะเสร็จน้องหมามากกว่าเสร็จแมลงสาบนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองล่อด้วยการวางตรงจุดที่มันแบบอยู่ตรงมุมขอบอะไรเงี้ยแต่อยู่บนโต๊ะแทน หลังจากที่ย้ายไปวางที่ครัวเนาะสองวันแรกคือวางในห้องน้ำมาเช็คค่ะ ผลปรากฏว่าอย่างน้อยค่ะ มีตัวหนึ่งมาติดแล้วนะคะ
โอ้โหจับอย่างนี้เลยแบบหยิบบ้านเขาขึ้นมาเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ เดี๋ยวมันก็หลุดออกมาหรอกโอ้โหนี่ไงตัวเบลอเลย
ร้อย ทิ้งเอาไว้แบบสามวันอะไรเงี้ย มันก็มีแบบ ตัวหนึ่งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง
โอ้โหนี่ไง ตัวเบลอเลย
ก็ถือว่ามันดักได้เบื้องต้นละกัน
พันอเมริกัน
จากที่เมื่อก่อนเราต้องวิ่งไล่จับเองเนาะมันก็เหนื่อย อันนี้ก็คือเหมือนทุ่นแรงลงไปได้ ก็ถือว่าโอเค พอใช้ได้ทุ่นแรงได้ รอบหน้าค่อยไปลองแบบอื่นดูค่ะ
ความจริงมันเก็บได้สี่ตัวเหรอหรือมันเข้ามาได้อีก
อยู่ผมว่าเป็นเป็น
มันเข้าได้อีกเป็นฝูงเลย
เหมือนผับเลยอะ
มันเข้ากันดีลุงตุงนางได้เลยถ้ามีเยอะ
มือแบบ
อันเนี้ย
ปาร์ตี้บ้านอะ
สมมุตินะจับได้สักห้าตัวในเนี้ยหมุนปึ๊ดนะโอ้โห
ออกแล้ว
โห
โลกโลก
มึงมัน
อิสระโว้ย Attack on Titan มาเลยมนุษย์
กลัวมันจะมันต้องบิน
ดู
มันแบบถึงเวลากระพือปีกแล้วว่ามันต้องบินเว้ยไอ้แบบเนี้ย
แล้วมันรักมนุษย์นะแมงสาบอ่ะอยากกอดอ่ะ
น่ากลัวทำไงอะถ้าถ้าเป็นวิธีพี่นะ เดี๋ยวผมซื้อใหม่
ยกกล่อง
ทิ้งไปทั้งกล่องเลย
มันก็จะอยู่ในนั้นอะ
ตายแล้วก็เหมือนเดิม
ไปทั้งกล่อง
คนที่กลัวแมงสาบจริงๆอ่ะต่อให้เอาออกไปหมดแล้วอะเขาไม่อยากยุ่งกับสิ่งนี้แล้วนะ
ใช่ครับผมจะไม่ล้างมัน
เขาไม่อยากจะไป
และไม่ใช้
ยุ่งกับสิ่งนี้ที่แบบมีพีเตอร์เคย
เยอะอยู่
วิ่งอยู่อะสยองมากครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้สยองมากๆสำหรับผมนะอ่ะประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ก็กับดักแมงสาบในตลาดก็ยังมีอีกหลายแบบมีแบบเจลด้วย
เยอะแยะ ใช่ครับ
เลือกใช้กันดูนะครับว่าคุณเหมาะแบบไหนเพราะเราคิดว่าแต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะบางบ้านมีสัตว์เลี้ยงบางบ้านไม่มีก็สามารถใช้ได้แบบอิสระอะไรเงี้ยครับ
ใช่บางบ้านก็ต้องดูว่าเอออันนี้มันเป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงเราไหมนะประมาณนี้ครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านครับใครเคยใช้แบบไหนแล้ว work ไม่ work ยังไงหรือมีแบบอื่นจะแนะนำสามารถพิมพ์บอกได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ
นะครับขอบคุณมาก
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เทพลีลา เทพลีลา